สวัสดีครับผมโจทีเฮสคลิปนี้ก็อยู่กับเกมนักสืบหลอนกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ ก็เป็นฉากของ Catherine ที่เธอจะมาที่บ้านเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเธอจะมาบ้านเราได้ยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนเนาะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะให้ช่องโจทีเฮสทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่อง YouTube นี้ไม่ได้เปิดรับรายได้จาก YouTube แต่เปิดรับรายได้ที่เว็บปลาทองเท่านั้นนะ ก็ฝากโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วกันนะ ส่วนสิทธิพิเศษในเว็บปลาทองก็จะมีเกมจีบสาวมาแนะนำนะ ก็จะมีแต่เกมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะสำหรับสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยครับ ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ก็คือเราเล่นผ่านของหนูน้อย Sophia ไป สิบทับสิบ แล้วนะครับ เตือนความจำนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นหนูน้อย Sophia นะครับ ตอนนี้ สิบ หมดเลยนะครับ แต่ถ้ามันลดก็ อ่า ก็แค่ไปเล่นเกมกับเธอเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์นั่นเองเนาะ พูดง่ายๆนะ ทั้งสามอันนี้เนาะ อ่า ก็คงไว้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ อ่า เราต้อง ไป ทำ quest สอบ กับเธอนะ ก็คือเฉลยคำตอบนะ ผมทำไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปทำตามนะ เป็น quest นี้นะ ปรับเวลาตอนบ่าย นี่ ก็คือคลิปก่อนแหละ ก็คือเอาเธองอนมาให้งอนเราทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาขนมให้เธอก็คือเอา เอ็น เอ็ม เอ็ม ให้เธอเนาะ อืม แล้วเราก็ อ่า ไปทำข้อสอบให้ผ่าน เอาไม่อยู่เท่าอะไรเนี่ย กำลังจะแนะนำ เกมนี้โคตรอินดี้เลยนะ ก็คือตัวละครที่มันมาแบบสุ่มนะครับ พระเจ้าช่วย <laughs> ยากจัด นี่เราจะได้เจอกับ Sophia นี่ไงเจอแล้ว แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็พาเธอไปเรียนน่ะ นี่เลย ถ้าเราเรียนสอบกับเธอเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกนะ ถ้าเราตอบไม่ถูกนะ มันจะให้เราเล่นซ้ำมันเองครับ ทุกคนก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ทำตามนะ แล้วก็ให้มันเป็นแบบนี้นะ ก็คือถ้ามันไม่ให้เราตอบซ้ำนะ ไม่ให้เราตอบต่อนะ ก็คือเราผ่านแล้วนั่นเองครับ และถ้าเราคุยกับเธอ เธอก็จะบอกว่า เออจะได้ส่ง ผลสอบไปแล้วรอคำตอบอยู่นะพ่อหนุ่มเอ๋ยนี่เราก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟังข่าวดีนะเธออะไรเงี้ย อืม แล้วเราก็ผ่านคุยของเธอแล้วนะครับ แล้วก็รอเท่านั้น และในตอนเย็นนะครับ ให้เราไปที่โบสถ์ อืม ไปที่โบสถ์แล้วก็คุยกับมีเรียมนะครับ นี่เลย แล้วเราก็จะสามารถที่จะ พามีเรียมเข้าห้องสอบสวนได้แล้วเองครับ นี่เลย และอีเจมีเรียมนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะทุกคนเลยนะครับ ก็คือปิดนี่ แล้วก็ ล็อกด้วย แล้วก็คุยกับเธอ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็ ตอบคำถามกับเธอนะครับ สำหรับ อันแรกนะครับ กับมีเรียมเนาะ อืม นี่นี่ เธอได้ เอ่อ something จริงกับเบลกับอัลเบิร์ตจริงปะเนี่ย อืม เธอบอกฮ่าฮ่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ส่วนเราก็ตอบไปที่ข้อนี้นะครับ ชี้ว่าเธอนั่นแหละคือคนร้ายในคืนนั้น และเธอก็ไม่เชื่อเรานะครับ เราก็เลยต้องเอารูปของอัลเบิร์ตให้นะครับ นี่เนี่ยตอบไปที่ข้อสามตรงนี้นะอัลเบิร์ต something jingle bell tape ก็คือพระเอกได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับโคตรเลวพระเอกเนี่ย นี่ และเธอก็ฮะว่าไงเนี่ยนั่นมันคือฉันนี่ว่าโอ้แย่จังเลยเนี่ยคุณได้ดูหนังสดไปแล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้อีมิเรียมอืมต่อไปต่อข้อนี้ ข้อที่สองตรงนี้นะ เราเลือกเป็นเอ่อถูกต้องนะคุยอะไรกันไม่รู้นะมันยาวเกมนี้อาจจะ skip ไปหน่อย และอันสุดท้ายนะครับตรงนี้ secret secret ตรงนี้นะถ้าเราตอบไปที่ข้อนี้นะตามไกด์ที่บอกมามันผิดนะเราต้องตอบไปที่ข้อนี้ตอบ true นี่ และหลังจากนั้นเราก็กดออกนี่กดออกก่อนนะ แล้วเราก็สามารถแบล็กเมย์เธอได้นะครับแต่ว่าเราทำอะไรเธอไม่ได้นะครับแค่จับคอลูบไล้เธอตรงนี้เท่านั้นนะครับตรงนี้นะตรงรูประเบิดนี่ไง เอาน้ำให้เธอนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นี่อ๋อตรงนี้ตรงนี้รูปหัวใจนี่ไงเลือกได้นะครับว่าจะกดอะไรด้านบนด้านล่างอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะโอเคหลังจากที่คุยกับเธอหมดแล้วนะครับเราก็กดออกไป แล้ว quest ก็ผ่านนะครับแสดงว่าตัวเกมมันจะให้เราคุยทีละคนเนาะก็คือตัวละครในเกมนี้มันมีอยู่ประมาณสี่คนเนาะที่เป็นแม่ชีนะก็จะมีเดลิล่าเอวารีนมาเรียมเทเลซ่านะถ้าจำไม่ผิดนะเราต้องไปคุยกับเอวารีน เดลิล่าเทเลซ่าแล้วก็มีเรียมตามลำดับนะครับทีนี้เราก็จะมาอยู่ที่บ้านอัตโนมัติเลยเนาะเราก็กลับมานอนนี่ กดนอนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีฉากนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับถ้าใครไม่มีแสดงว่าบั๊กแล้วนะครับคิดว่าเนาะอืมเพราะว่าเราต้องไปสอบสวนแม่ชีให้ครบทั้งสี่คนก่อนเราถึงจะเจอฉากนี้ครับก็จะได้เจอกับ เอ่อแม่หนูน้อยไม่น้อยแล้วนะครับอืม Catherine นะครับเธอนั่งเหงาอยู่คนเดียวนะครับและ ก็มีใครบางคนเปิดประตูออกมาเธอคนนี้ก็คือเอเลนอร์เธอคนนี้ก็คือ เอ่อเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสาวนะแต่จากที่อ่านดูน่าจะเป็นน้องสาวเนาะหน้าตาเหมือนกันเตเลยเนาะนี่ ผมก็อ่านเนื้อเรื่องไม่หมดหรอกนะเพราะว่ามันยาวเกมนี้อ่ะคุยไปคุยมาครับก็มีฉากเอ่อนิดๆหน่อยๆด้วยนะและหลังจากที่กำลังจูจีกันอยู่นะแบบหยอกกันเฉยๆนะก็ได้เจอกับไอ้หัวแดงคนนี้ครับไอ้หัวแดงคนนี้ชื่อเจมส์นะครับนี่ไอ้เจมส์คนนี้ก็คือลูกของอีเจ Catherine อีกคนนึงนั่นเองครับนี่ต่อจากอีเจ Sophia เนาะส่วนด้านหลังนะครับ คนนี้นี่เดินมาด้านหลังแล้วคนนี้ก็คือแม่ชีวิกตอเรียเองครับโลกมันกลมสุดๆเลยนะครับและใช่ถูกต้องด้วยนะครับอีเจเอเลนอร์คนนี้นะครับเป็นเพื่อนสาวของ Catherine เนาะส่วน Catherine เป็น พี่สาวของเจวิกตอเรียนะครับ โลกมันกลมสุดๆไปเลยนะครับ ว่าอยู่หน้าตาเหมือนกันเดะนี่เลย และกำลังหัวเราะชอบใจตลกกันอยู่นะครับ ก็มีตัวละครลึกลับมานะครับ เป็นโจรสลัดหนวดขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เถียงกันอยู่นะ คนในครอบครัว มันมีเรื่องอะไรกันนะ เราก็จับใจความไม่ได้นะครับ นี่เลย ก็มีตาลุงคนนี้นะครับ นั่งอยู่ในห้องนะ นั่งอยู่ในโต๊ะนะเก้าอี้เนาะนี่ แล้วก็คุณมาได้ยังไง Father ก็คือพ่อของอีเจ Catherine ก็คือปู่ของพวกเจมส์แล้วก็วิกตอเรียนี่เองครับ นี่ เฮ้ย ปู่ของไอ้เจมส์เนาะ แล้วก็เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยนะ โอ้ย มันเป็นพ่อของวิกตอเรียด้วยเนาะ อืม ประมาณนั้น เนื้อเรื่องมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน เฮ้ย ซ่อนเงื่อนจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะตื่นอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ปรับเวลาไปตอนบ่ายนะ อืม ปรับเวลาตอนบ่าย อ่า ไม่ต้องคุยกับเธอแล้วนะครับ แต่ว่าเธอเรา เราสามารถที่จะหยอกล้อเธอได้หลายอย่างแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เยอะมากเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เราก็ไปที่โบสถ์ แล้วเราก็ไปคุยกับทุกคนนะครับ ทุกคนจะไม่คุยกับเราแล้วนะครับ นี่เลย นี่นี่ คุยกับวิกตอเรียก็ไม่คุย นี่ไง ก็คือหมด quest ของพวกเธอแล้ว แต่เรายังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ นี่ ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะว่าผมจะจับได้หรือเปล่าเนี่ย เกมบ้าเนี่ยมันเล่นยากจริงๆ <laughs> อ่ะ นี่ไง ก็คือจบ quest ของเธอ พวกเธอไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปต่อไปยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ไปบ้าน แล้วก็คุยกับเจ๊คนนี้ก็ได้นะ แล้วก็หยอกล้ออะไรเธอไปก็ได้นะครับ เพราะว่า quest มันยังไม่ออกมาเนาะ นี่เลย หยอกล้ออะไรงี้ได้หมดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะผมจะออกเลยแล้วกันเนาะ แล้วนี่เราปรับเวลาไปตอนดึกสุดนะครับ ให้เราไปที่บาร์นี่ บาร์ตรงนี้ครับ วิธีปลดล็อกสาวๆนี่ ผมเล่นรอบหนึ่งแล้วแหละนะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเป็น save เดิมๆนะ ผมจำได้ว่าผมเล่นมาแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ อืม เราก็สามารถปลดล็อก quest ของพวกเธอได้เนาะ อืม ทีนี้ อ่า คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนปลดล็อกคุยกับพวกเธอนะ ว่าเราจะคุยกับพวกเธอยังไงนะ เพราะว่าใน save ใหม่นี่ผมลืมทำ quest ของพวกเธอก่อนนะ เดี๋ยวจะมาสอนใหม่อีกรอบแล้วกันเนาะ แล้วเราก็กลับมานอนดู กลับมานอน นี่ พอเรากลับมานอนแล้วนะครับ เราก็จะได้เจอฉากที่ Catherine เหงาๆนะครับ ออกไป เอ่อ เที่ยวกับเอเลนอร์เองครับ แล้วก็เถียงกันนะ และในที่สุด เอเวอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อีเจ ชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่ละความเยอะจริงๆ Catherine ก็ขอตัวลงมาจากรถนั่นเองครับ นี่ครับ แล้วพระเอกก็ได้ยินเสียงเคาะประตูนะครับ และในที่สุดเราก็ได้เจอกับ Catherine ที่มายืนร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านของเราเองครับ quest นี้บอกเลยว่ากว่าจะได้เจอนะครับ อื้อหือ ยากมาก ก็คือเราต้องไปสืบสวนอะไรต่างๆเยอะจัดเลยนะครับ นี่ และ quest นี้ก็เชื่อมโยงกับอีหนูน้อย Sophia ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห เพกล้ามโตเลยทีเดียวเชียว ทูบีไรเนี่ย ชุดเหงานะเซมา เดี๋ยวฉันจัดให้ และหลังจากนั้นครับ อีเจ <laughs> Catherine นี่แกก็ ใส่ชุดหน้ากากสีแดงเฉยเลยนะครับ ใน quest นี้เราต้อง ทำ status ให้ผ่านนะ เกมถึงจะปลดล็อกให้เราไปฉากต่อไปได้นะครับ ยากเอาเรื่องนะ และวิธีผ่าน quest นะครับ อ่ะ เราอาจจะเอา รูปออกมาไม่ได้เนาะ แต่วิธีผ่าน quest นะครับ ก็คือเราต้องทำให้ status อันที่หนึ่งกับอันที่สามนี่มันเต็มเท่านั้นนะครับ แล้วก็เผด็จศึกเลยนะครับ พูดง่ายๆเนาะ อ่ะ ซ้ำ เดี๋ยวอธิบายซ้ำอีกรอบนะ ทำให้ status ที่หนึ่งกับที่สามเต็มนะ อันตรงกลางไม่ต้องสนใจนะ ให้อันที่หนึ่งกับอันที่สามเต็ม แล้วเราก็เผด็จศึกนะ ทุกคนน่าจะรู้เนาะ ไปลองทำกันดูนะครับ เราทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะรู้เองนะว่าตัวไหนก็คือการเพิ่ม status อันที่หนึ่งกับอันที่ เอ่อสามเองครับ ก็คือเราทำซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะอ่ะ และเราก็จะผ่าน quest นี้ไปได้นะครับ ถ้าเราเล่นไม่ผ่าน มันก็จะวนอยู่ในนี้ตลอดนะครับ นี่ลองเล่นดูนะ เอ่อ ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ ลองเล่นดูนะครับ และหลังจากที่จบ quest แล้วนะครับพระเอกก็ตื่นขึ้นมานะครับนี่พร้อมกับ เอ่ออีเจ Sophia นะครับ วิ่งมากอดเรานะ ให้วิ่งมาหยอกเราแล้วในที่สุดเธอก็เจอแม่ของเธอ <laughs> หามาไงเนี่ย นี่ ส่วนเจ๊คนนี้ก็กลัวๆเหมือนกันนะครับ นี่กลัว Catherine เนาะ และในที่สุดแล้วนะครับ เอ่อ Catherine ก็บอกว่าดูเหมือนว่าลูกสาวของฉันเนี่ย นี่ไง เอาเงินให้เรา สองพัน ค่าเลี้ยงดูลูกสาวเนี่ยครับ รู้สึกว่าเธอจะมีความสุขที่อยู่บ้านใหม่กับเพื่อนสาวนั่นเนี่ยอะไรเงี้ย และเธอก็โอเค ฉันกลับก่อนแล้วกันนะ และเธอก็มาบอกพระเอกด้วยนะครับ โอ้เมื่อคืนนี้มันสุดยอด จริงๆเลยนะ กลับก่อนแล้วกันนะ อะไรเงี้ย อืมพระเอกบอกว่าโอ้พระเจ้าช่วยมันเป็นคืนที่วิเศษจงเบย อ่ะโอเคครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเล่นกันต่อนะครับ ในคลิปต่อไปนะ เกมบ้านี่มันเล่นยากนะครับ นี่เลย <laughs> อ่ะ โอเค ฝากโดเดทเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ขอให้ผ่านทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปจีบสาวในบาร์แล้วกันเนาะ โอเคครับ จัดไปสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม